เรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 น่าจะจบไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเผื่ออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยไม่พลาด ออกคำสั่งห้ามไม่ให้ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าว แต่เมื่อมีคำสั่งห้ามออกมาทำให้เกิดการปะทะทางความคิดระหว่างกลุ่มหนุนและกลุ่มต้านคณะนิติราษฎร์กลายเป็นชนวนความขัดแย้งของทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ในซีกของรัฐบาลนั้นเมื่อประเมินสถานการณ์ ที่สังคมยังมีความเห็นแตกต่างกันอยู่มาก รัฐบาลเลือกที่จะชิ่งออกไปและตัด ประเด็นนี้ว่าไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่สนับสนุนรวมถึงแม้ว่าจะเสนอเรื่องนี้เข้ามาสู่สภา รัฐบาลก็จะไม่นำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร หันมาที่ภาระยิ่งใหญ่ของรัฐบาลจากนี้ไปก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐบาลนั้นตั้งเป้าว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในสมัยประชุมนี้ หรือถ้าเผื่อไม่แล้วเสร็จก็จะเปิดสมัยประชุมวิสามัญให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป้าหมายหลักก็คือการให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเข้ามารื้อรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ การรื้อรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแต่โฟกัสที่จะต้องจับตาดูก็คือการแก้ไขมาตรา 309 การแก้ไขเรื่องของการยุบพรรคมาตรา 237 และการแก้ไขในเรื่องของการสรรหาคณะกรรมการในองค์กรอิสระซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลนั้นไม่อยากจะให้อำนาจตุลาการเข้ามาเป็นผู้สรรหาคณะกรรมการในองค์กรอิสระซึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่นักวิชาการถกเถียงและมีความเห็นคล้อยตามกัน รัฐบาลนั้นการรื้อใหญ่ในครั้งนี้ต้องจับตาดูอีกว่า ภายในสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น จะมีคณะนิติราษฎร์สอดแทรกเข้ามาเป็นในส่วนของสสรซีกนักวิชาการหรือไม่ และจะสอดแทรกเข้ามาในส่วนของเนื้อหาที่คณะนิติราษฎร์อยากให้แก้ไขในส่วนของ หมวดพระมหากษัตริย์หรือไม่ เพียงแค่การเข้ามาถกภายในสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ถือว่าคณะนิติราษฎร์นั้นประสบความสำเร็จแล้วที่ได้โยนเอาความคิดก้อนนี้ขึ้นมาถกภายในสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ แต่ที่สุดแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คงจะไปจบอยู่ที่มาตรา 309 ไปจบอยู่ที่มาตรา 237 เรื่องของการยุบพรรค ไปจบอยู่ที่เรื่องของคณะกรรมการที่จะมาสรรหาองค์กรอิสระโดยที่ยังไม่ไปแตะต้องสมาชิกวุฒิสภาว่าควรจะมาจากการสรรหาหรือจะมาจากการเลือกตั้ง ภาวะการเช่นนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้น จะบริหารสถานการณ์ไปได้ง่ายๆ แต่ความจริงแล้วรัฐบาลกำลังโดนบีบ ให้ถึงจุดที่จะต้องมาเรียกว่าเสียเปรียบในทุกๆด้าน เสียเปรียบเพราะว่ารัฐบาลจะโดนบีบให้ขัดแย้งกับมวลชนคนเสื้อแดง มวลชนคนเสื้อแดงที่ซีกหนึ่งนั้นสนับสนุนกลุ่มนิติราษฎร์อยากจะเห็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซีกหนึ่งนั้นต้องการที่จะเห็นรัฐบาล ในการบริหารเพื่อที่จะรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับมวลชนคนเสื้อแดง รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยกำลังจะต้องโดนปะทะกับมวลชนคนเสื้อแดงซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทย สถานการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ครั้งหนึ่งก็ประทะกับมวลชนกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงจะต้องบริหารสถานการณ์โดยประเมินแบบวันต่อวัน และถ้าเผื่อว่ารัฐบาลประเมินพลาด รัฐบาลก็จะตกเป็นจำเลยในข้อหาทรยศมวลชนครับ